สวัสดีคนวันพุธนะคะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro ดูดวงรายปักษ์หนึ่งไม่ใช่1สิ16 แล้ว ครึ่งเดือนหลัง 16 ถึง 30 มิถุนายน 2565 คลิปของคนวันพุธทั้งพุธกลางวันและพุธกลางคืน รวมให้ไว้ในคลิปนี้คลิปเดียวนะจ๊ะ ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ยึดถือยึดติดเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อยากดูดวงแบบชัดเจนตรงประเด็นและแม่นยำต้องดูดวงส่วนตัวนะคะ ส้มมะพยากรณ์ดูดวงด้วยไพ่ยิปซีแบบมีค่าครู เริ่มต้น 1 คำถาม 39 บาท 2 คำถาม 78 บาท 3 คำถาม 99 บาท และ 5 คำถาม 149 บาทจ้า สนใจโอนเงินส่งสลิปแล้วพิมพ์คำถามมาที่เพจ Facebook Somma Taro ได้เลย ตอบเร็วนะคะ ประหยัดตังค์นะคะ แล้วก็แม่นยำแล้วตรงประเด็นมากๆ แต่ถ้าใครอยากจะโทรคุยนัดคิวได้วันต่อวัน 20 นาทีเริ่มต้น 299 30 นาทีเริ่มต้น 399 กรณีอยู่ต่างประเทศก็ดูดวงเช็คดวงได้ เริ่มต้น 359 บาท ช่วงนี้ขอประชาสัมพันธ์ วอลเปเปอร์มือถือเสริมดวงจัดให้แบบบุฟเฟ่ไม่บวกเพิ่มทุกกรณี และให้เลขมงคลฟรีไปเสริมดวงกันแบบจุกๆ ส่วนใครอยากได้เทียนมงคลครอบจักรวาลเสริมดวงชุดละ199 สายขาวสายพุทธคุณทำพิธี 22 มิถุนายนนี้จองกันได้นะคะ ก็ อย่าลืมกดติดตามด้วยแล้วกัน กดติดตามด้วย กดแชร์ด้วย ช่วยเปิดการมองเห็นให้กับช่อง YouTube Somma Taro ด้วย ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามกันมาตลอด แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจให้ สำหรับคนวันพุธตอนนี้จัดลำดับความสำคัญของชีวิตให้ดี มีความงง มีความสับสน มีความฟุ้งซ่าน มันเหมือนจับต้นชนปลายอะไรไม่ถูกอ่ะ เพราะฉะนั้นต้องมีสมุดจดนะ ต้องมีปฏิทินนะ ต้องทำอะไร งานนี้ส่งวันที่เท่าไหร่ วันนี้ต้องทำอะไรบ้าง การจัดการหรือการ management เป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้าคุณจัดการไม่ดีระบบอาจจะเสียนะ แล้วมันจะรวนไปหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณเองต้องจัดลำดับความสำคัญให้ถูก งานเยอะ ความรับผิดชอบเยอะ มันไม่ใช่ประเด็นสำคัญ ถ้าคุณรู้จักเรียงลำดับก่อนหลังให้ดี ใส่หมายเลขให้กับมัน หรือจดไว้เลยวันนี้ต้องทำอะไรบ้าง คุณจะได้ไม่เบลอ คุณจะได้ไม่งง จะได้ไม่สับสน เอาทีละอย่าง เอาทีละขั้นตอน แล้วช่วงเนี้ย มันจะมีเรื่องให้เดินทาง บางคนเดินทางไกลไปประชุมไปอบรมไปสัมมนา ไปเจอลูกค้าหรือไปอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางค่อนข้างโดดเด่น แล้วช่วงนี้เรื่องของการใช้คำพูด บางทีอ่ะการใช้คำพูดมันมีทั้งสองกรณีนะ กรณีเจ็ดดาบเรียนรู้ที่จะใส่หน้ากาก ใส่หน้ากากเข้าหาคนให้เป็น อยู่ให้เป็น บางทีก็ต้องน้ำขุ่นไว้ในน้ำใสไว้นอก อย่าแสดงออกซึ่งทัศนคติอะไรที่มันไม่ดีหรืออย่าทำตามสิ่งที่เราคิดทุกอย่างไม่ได้ ถ้าคุณรู้จักเรียนรู้ที่จะอยู่เป็นนะ คุณไปไหนคุณจะทำอะไรนะสำเร็จทุกอย่าง ไม่ได้สอนให้เป็นคนปากหวานก้นเปรี้ยว แต่คุณต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าคนทุกวันนี้เขาชอบอะไรที่มันดีนะ ชอบอะไรดี ชอบการเยินยอ ชอบให้ยกย่อง ชอบให้ชื่นชม ถ้าคุณเป็นคนตรง ถ้าคุณเป็นคนแรงนะ คุณอยู่ในสังคมนี้ไม่ได้ บางครั้งคุณก็ต้องสตรอเบอรี่บ้างนะคะ เพราะว่าคนรอบตัวคุณน่ะหลายคนก็ปากหวานก้นเปรี้ยว ต่อหน้าดีดีคุณพี่คะคุณน้องขา แต่ลับหลังเขาก็นินทาคุณนะ หรือบางคนเขามีเล่ห์เหลี่ยมกลโกงอ่ะ อยากจะถีบหัวคุณน่ะ แล้วมายืนอยู่เหนือกว่าคุณน่ะ หรือใช้วิธีการทุกอย่างทั้งบนโต๊ะบนเตียงอ่ะเขาใช้หมดอ่ะ มารยาลอยเล่มเกวียนเขางัดมาใช้หมด ถ้าคุณไม่มีเขี้ยวมีเล็บ ถ้าคุณไม่รู้จักใส่หน้ากาก คุณเอาตัวไม่รอดนะคะ อันนี้คือคำแนะนำนะ แล้วช่วงนี้คุณจะได้เงิน ได้งาน ได้ผลประโยชน์จากการเจรจา คำพูดจะช่วยสร้างเครดิตให้กับคุณ คำพูดจะทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนทัศนคติ แลกเปลี่ยนองค์ความรู้ แล้วคุณสามารถเอาองค์ความรู้นั้นไปปรับใช้ให้เหมาะกับงานของคุณนะคะ ช่วงนี้เน้นไปที่เรื่องของการวางแผน แล้วก็เน้นไปที่เรื่องของการใช้คำพูด ไพ่ที่เกี่ยวกับความเจริญก้าวหน้ามันรอคอยคุณอยู่ค่ะ มองการไกล มีวิสัยทัศน์ ใช้วุฒิภาวะความเป็นผู้นำให้เป็นประโยชน์ แล้วก็กล้าที่จะเลือก กล้าที่จะแสดงความคิดเห็น กล้าที่จะตัดสินใจ แล้วความเป็นผู้นำนั้นมันจะทำให้คุณเนี่ยได้ในสิ่งที่คุณหวังตั้งใจ รวมไปถึงคนที่ทำธุรกิจกิจการ ธุรกิจอะไรก็ได้ สิ่งที่ลงทุนไว้เนี่ย มันกำลังจะงอกเงย มันกำลังจะคืนทุน รวมไปถึงใครที่รอคอยออเดอร์ ช่วงนี้ให้คิดถึงลูกค้าเก่าๆ คนเก่าๆ อาจจะด้วยเครดิตของตัวคุณ ความน่าเชื่อถือของตัวคุณ หรือบริการดี สินค้าดีมีคุณภาพ จะทำให้ลูกค้าเก่าเกิดความไว้วางใจ กลับมาสั่ง กลับมาซื้อ กลับมาออเดอร์อีก ซึ่งมองว่าเป็นความหมายที่ดีมากๆ อาชีพที่เกี่ยวกับการใช้คำพูด อาชีพที่เกี่ยวกับการใช้ปากค่อนข้างโดดเด่น หรืองานบริหารค่อนข้างชัดเจน แต่ตอนนี้จัดระบบให้ดีๆ ไม่งั้นมันจะรวนนะคะ ความรักกรณีคนโสดสำหรับคนวันพุธแรกรักเร่าร้อน ความรัก ความใคร่ ความลุ่มหลง ความปรารถนา คุณต้องแยกให้ออก รักคือรัก ใคร่คือใคร่ ถ้าเป็นความรักกับความใคร่มันต้องไปด้วยกัน แต่ถ้ามันมีแค่ความใคร่มันจะไม่มีความรัก อันนี้ดูดีๆ ไพ่เนี่ยมันต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ บางคนเป็นตัวจริง บางคนเป็นตัวหลอก บางคนก็ดีแป๊บๆ สักพักหางโผล่ หรือบางทีเนี่ยมันเป็นแค่ภาพลวงตา สิ่งที่คุณมองว่าคนคนนั้นดี มันอาจจะไม่ได้ดีก็ได้ หรือให้ระมัดระวังคนที่เจ้าชู้หลายใจไม่รู้จักพอ อาจจะตกเป็นชู้โดยที่คุณไม่รู้ตัวต้องระมัดระวังสำหรับคนโสด ให้เวลาดูใจกันไปนานๆ ไม่ต้องรีบร้อน แล้วกรณีคนที่มีคู่ก็เหมือนกันนะ ช่วงเนี้ย ดูหลบๆซ่อนๆนะ แฟนคุณเองมีพิรุธอะไรหรือเปล่า หรือตัวคุณเองมีพิรุธอะไรหรือเปล่า หรือช่วงนี้มีความจู้จี้จุกจิกวุ่นวายอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า มันดูไม่มีความสุข มันดูอึดอัด ระมัดระวังแฟนมีชู้ ระมัดระวังแฟนแอบมีกิ๊ก คนที่เป็นปัญหากันนะ มองว่าไม่ได้เลิก แต่ต้องใช้เวลา สิ่งที่ต้องทำตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องของความรัก หรือไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องของการงาน ทำใจให้สบายก่อน ทำใจให้สบาย ค่อยๆแก้ไปทีละสเต็ป ค่อยๆแก้ทีละขั้นตอน แล้วเวลาจะทำหน้าที่ของมัน ทุกอย่างจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี ทุกอย่างมันจะคลี่คลายไปในทางที่มันควรจะเป็น แต่คุณต้องอาศัยกฎของเวลา เรื่องของการเงินก็เหมือนกัน ช่วงเนี้ย ใครวางแผนจะกู้เงินฮะ ธุรกิจธุรกรรมทำได้นะ เครดิตค่อนข้างดี มีโอกาสยื่นกู้ผ่าน ถึงแม้ว่าจะรอเวลาในการอนุมัตินานหน่อย แต่ก็มองว่ากู้ได้แล้วก็กู้ผ่าน แต่ช่วงเนี้ยต้องเตือนอย่างหนึ่ง ระมัดระวังเรื่องของกระเป๋าตังค์หรือของมีค่า จะทำของมีค่าตกหล่นหาย พยายามดูซิเอาเก็บใส่กระเป๋าหรือยังวะ หรืออะไรอย่างเงี้ย คือบางคนวางไปเรื่อยอะ เราไม่รู้ว่าเอามือถือวางไว้ไหนน่ะ กระเป๋าตังวางไว้ไหนน่ะ ทำกระเป๋าตังทำมือถือหายตกหล่น ต้องระมัดระวังให้ดี กับอีกกรณีหนึ่งนะจ๊ะ ให้เงินคนอื่นเขายืมไปน่ะ ตอนมายืมก็ดีดี ปากหวานก้นเปรี้ยวสุดฤทธิ์ พอจะคืนคืนยากคืนเย็น หรือบางคนมีโอกาสถูกโกงด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย ระมัดระวังเรื่องของพวกนี้ให้มาก เงินทองผลประโยชน์นะมันไม่เข้าใครออกใครนะจ๊ะ สำหรับเรื่องของเซนส์หรือลางสังหรณ์ค่อนข้างแม่นนะ คนวันพุธช่วงเนี้ยจะมีความ เฮ้ย มันมีเซนส์อะจะเห็นอะไรแปลกๆ จะฝันแปลกๆ จะมีภาพหลอน จะมีภาพลวงตา บางคนนอนหลับฝันกลางวันฝันอะไรแปลกๆ คุณอาจจะได้โชคลาภจากความฝัน โดยเฉพาะฝันแปลกๆ หรือฝันประหลาดๆ ช่วงนี้สามารถเชื่อเซนส์ สามารถเชื่อลางสังหรณ์ได้ ส่วนในเรื่องของสุขภาพ คนวางแผนศัลยกรรม ศัลยกรรมได้ ทำได้ ทำทีละอย่าง แต่ใครที่ไม่ได้วางแผนผ่าตัดหรือศัลยกรรม อาจจะต้องระมัดระวัง 1 เรื่องของของมีคม มีดบาด ต้องระมัดระวัง 2 อาจจะมีเรื่องของเกณฑ์การผ่าตัด แต่ถ้าเป็นเรื่องของการรักษาพยาบาลหรือการหาหมอช่วงเนี้ยคุณเองต้องปรึกษาหลายๆหมอนะ เพราะหมอบางคนก็วินิจฉัยผิดพลาด หมอบางคนก็เบลอได้เหมือนกันนะ ดูดีๆก็แล้วกัน แล้วช่วงนี้เนี่ยเป็นจังหวะที่คุณเองจะต้องใช้เวลาทบทวน พิจารณาตัวเองนะ ทำอะไรไปก่อนหน้านี้ ถ้ามันทำไม่ดี หรือตัวเราเองยังมีอะไรที่เป็นข้อบกพร่อง หรือเสียในเรื่องของระบบการจัดการกลับมาเริ่มต้นใหม่ กลับมาวางแผนใหม่ ทบทวนพิจารณาตัวเอง หรือเป็นจังหวะที่คุณกำลังรอคอยความสำเร็จมันอาจจะต้องใช้เวลา แต่มั่นใจว่าคุณมีความก้าวหน้าและประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแน่นอน ทำบุญที่เกี่ยวกับคนตาบอด ทำบุญที่เกี่ยวกับแสงสว่าง เป็นการเสริมดวงเติมน้ำมันตะเกียงหรือบำรุงค่าไฟ หรือทำบุญกับเด็กกำพร้าตาบอด หรือโรงเรียนสอนเด็กกำพร้าตาบอด โรงเรียน เขาเรียกว่าอะไรโรงเรียนคนตาบอดแบบนั้นก็ได้เป็นการเสริมดวงนะจ๊ะ หรือใครอยากจุดเทียนมงคล ใครอยากได้วอลเปเปอร์เสริมดวงก็ทักมา ไม่สบายใจ 1 คำถาม 39 บาท ดูดวงด้วยไพ่ยิปซี ทักเพจ Facebook Somma พยากรณ์ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ